บายดีทุกคนเนาะเนว่าเปิดเปิดต่างเสาส,สาราปษาดีมันกำลังสมปูนผมมวนคือเหยียบจักเนาะ เป็นแน่ใดเออเนี่เอันไหนอันนี้ได้ะเป็นอะไรตัวนี้นะหอกพอ

มือได้เมือะมือจ่อ,อมืมาจากมืองเลยเบ้านานยาวานเาานเี<า>่ประซุมกันในเข่าพี่บอซุมด้วย่ัมัน,นจะเมืองเหรอเอออยู่ในคณะด้ยบเออขอในบ้าน,นเป็นไดขาเด้อืมอยู่นห้าคาร ปไปประจำในย่ามอยู่ทยูหันนั้นหรื่เด้อยู่บนอยู่บนประจำประจำเถะนะบ้านอยบานยาเวดบางไปอยู่ล้วอ่าอข้างเขานเนี่ยเนี่ยก็ ก่อบก่อนวันอื่นบ่กลุ่มนั่นน่ะข้างนั้นข้าง่่าบ้านบบนก็น้อยอยู่ห้าบ้านบ้านม่เช่นน้อยโยมหนองผีเลชตะลาวลาวกบนีส่งบ้านน้อยบ้าลูกตะลาวคูเาเดียวเป้านตลาว ใกล้ไ่ไปหวานทับเนล่าน,นะนะลาก,กิโล,ากกโลทางคือเบาเนยทางคือเขาขึ้นมาเทีเดยลขึ้นลงขึ้นลงผู้นะช่าเมี๋ยวมีแต่ผู้เนาะห้วยอมีกทั้า มันเป็นจังได้ <laughs> มันโค้งไรเหรอขย,ยุสางหลาย <laughs> าหลายนนะ่ แล้วไหวอันนี้อะอะไรไโคตรดิบใช้สร้างตัวรักษนนตังมอดีกว่า chấm bỏ chấm lèo Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ ดึงไหมกะนอกเหรอนเดียบนอกตัวนันกะนอกตัวนี้กะนอกซ้ำกันเรอไปพูนได้ป่ไวออกนอกเขาแหลตออกนอกเขาม่แูนแมดึงเวิ้ง้เเคงเวิ้งอ่ะ เรียมนอกเรียมในเชี่ยเนะพี่จัดเ <c ười> ดี่มในเลยฮะคือบอกเรียมนอกค่ะแปดเบสเอาเรียมนอกกับเรียมในนะเอาเรียมนอกเราอะ บอแล้วงานนีมีบาเสียมนะนี่เยอะ